สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าคนแก่เด็กน้อย วันนี้อ้ายริช พากิน พาเที่ยว เราจะไปพิชิตภูโปกกันครับ เดี๋ยวอ้ายริชจะแนะนำสมาชิกที่จะเดินทางไปภูโปกกันครับ อันนี้น้องโอครับผม ครับผม อีกคนที่จะแนะนำคือเพื่อนท้ายครับผม คนนี้เพื่อนท้ายครับผม อีกคนที่จะแนะนำคือ ปอนัทครับผม โฟร์วีลเท่านั้นนะครับที่ขึ้นได้ ภูโปกอยู่ในเขต อำเภอภูเรือนะครับตำบลท่าศาลาครับผม เพื่อนๆมาเที่ยวได้ครับ วิวด้านหน้าจะเป็นยังไง ติดตามการเดินทางของอ้ายริช พากิน พาเที่ยว และของเพื่อนครับผม ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับรถโฟร์วีลเท่านั้นนะครับ ทุ่งหญ้าสวรรณาครับอ้ายริชอยู่หลังรถครับผม
อันนี้เป็นทางเก่า
อ๋อตรงนี้เป็นทางเก่า
เดิม
ตรงนี้เป็นทางใหม่ครับผม
แต่เราก็ไม่แน่ใจ
ครับผม
โอ้มันจะไปได้ติดได้เนี่ยเนาะรอ สำรวจก่อน
ติดล็อกใส่วินไว้รถ
บอ
ดูครับเพื่อนๆ วิวด้านบนครับผม ภูโปกครับ วิวตรงนี้สวย ทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ครับผม แต่แถวนี้มีช้างนะครับ หลังจากถ่ายรูปตรงมุมนี้เสร็จแล้วก็ ต้องขึ้นรถไปต่อ ยังไม่สุดใช่ป่ะ ด้านบนครับผม โอ้โห ทางสุดโหดครับผม ภูโปก แต่วิวด้านบนคุ้มค่าครับผม มุมต้นไม้น่ะสวยตรงนี้ ผมครับ ถ้าควายไล่ เพื่อนผมให้บอกให้ขึ้นห้างนี่เลยครับผม โอ้โห เราลองเล่นวิ่งไล่จับดีไหม อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย โอ้เพื่อนๆดูวิวครับผม 480 องศาครับผม วิวสวยจริงๆครับเพื่อนๆ ครับผม ถ้าเป็นไปได้น่ากางเต็นท์นอนมากครับ แต่กลัวช้างป่าครับผม บริเวณนี้ช้างป่าเยอะมากครับผม หวังว่าตอนกลางวันคงจะไม่มีนะครับ ที่เราเห็นก็มีแต่ควายป่าครับผม นี่เลยครับภูโปกครับผม ต้นสีมหาโพธิ์ คือภูโปกนะครับ ตรงนั้นจะมีด้านล่างจะมีจุดชมวิวจุดหนึ่งนะฮะ มุมนี้จะเป็นมุมสูง เดี๋ยวให้ทับหน้าเราสำรวจกันครับว่ามันผุมันพังหรือเปล่าครับผม ครับผม ปลอดภัยเปล่า พอได้นะ ดูครับผม โครงหนา อ๋อ ตรงหลังคาแดงๆถัดไปนะครับบ้านปอนัดครับผม มีทอดเนื้อครับผม มัสมั่นไก่
อาหารฝรั่ง ลาวกิน
ข้าวเหนียวครับผม ดูครับ เดี๋ยวอ้ายริชขอตัวทานข้าวก่อนนะครับ เพื่อนๆทานข้าวด้วยกันครับผม
โอ้มา
อ้ายริช พากิน พาเที่ยวขอจบทริปการท่องเที่ยวภูโปกไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมอ้ายริช พากิน พาเที่ยวครับผมคราวหน้าอ้ายริช พากิน พาเที่ยวจะไปพาไปเที่ยวที่ไหน ติดตามการเดินทางของอ้ายริช พากิน พาเที่ยวได้ครับ ขอบคุณครับ